บังหมื่นครับพี่น้องครับทีมงานของโชคดำรงแหอวนสร้างสรรค์ครับพี่น้องราคาอยู่ที่305วิไหลถึง15วิครับ ในสายอึงไข่ครับพี่น้องครับ ไปอยู่ครับพี่น้องครับทีมงานโชคดำรงแหอวนครับพี่น้อง ขนาดท่อ3นิ้วครับพี่น้องครับราคาอยู่ที่305วิไหลถึง15วิครับพี่น้องครับ เอานะครับลำโตก็ถือว่าไปได้ดีเลยแล้วครับพี่น้องครับ ลำตัวถือว่าไปได้ดีคือกันครับพี่น้องครับโชคดำรงแหอวนสร้างสรรค์ครับพี่น้อง นะครับเหลือเบิ่งระบบข้อนะครับระบบยอดครับผมการทำงานกับสีเผาใหม่นะครับสีล่างบังได้ดีสำใดครับพี่น้องครับทีมงานโชคดำรงแหอวนนะครับ ข้อก็ถือว่าไปดีครับพี่น้องครับ ไปดีไตดีขึ้นกันแล้วครับพี่น้องโชคดำรงแหอวนครับ ของใหญ่ครับพี่น้องครับขนาดท่อ3นิ้วครับพี่น้องอยู่ในสายอึ่งไข่ครับ ไปได้ดีครับพี่น้องครับ เริ่มสีเขาระบบครับพี่น้องติดนะครับเริ่ม สิทำงาน สิแสดงวรยุทธ์ <laughs> วิทยายุทธสนัก <laughs> นะครับผมลุ้นเบิ้งครับความเบาครับพร้อมท่าทางการลงสิเป็นจังไดครับพี่มั่งของโชคดำรงแหอวนสร้างสรรค์ครับพี่น้องครับ ยังติดควันครับละควันมาต่างๆอยู่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวรอควัน เบิดครับพี่น้องครับจังลุ้นความเบากันนะครับ โชคดำรงแหอวนครับกรรมการรายงานมาแล้วครับพี่น้องครับว่าเบาได้นะครับพี่น้องครับเปิดคนแล้วครับถือว่าขวางได้เบาได้ครับพี่น้องครับ ราคาสำหรับบังหมื่นนะครับบังนี้ก็ถือว่าเป็นราคาบ่สูงครับพี่น้องครับราคาก็ กลางๆไปหาสูงเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็บ่สูงเลยนะครับพี่น้องครับ ของโตทำเวลาลงมาอยู่ครับผมทีมงานของโชคดำรงแหอวนครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอฟังเวลากันนะครับพี่น้องครับ ถือว่ายังขวางโตยังเบาลงมาได้ครับพี่น้องครับ โชคดำรงแหอวนครับพี่น้อง ก็ยังขวางยังเบามาอยู่ครับพี่น้องกรรมการรายงานมาครับ270ผ่านแล้วนะครับพี่น้องครับ ลุ้นกันไปครับพี่น้องครับจังได้ก็ขอให้โชคให้มานะครับทุกๆทีมงานเด้อนะครับ มือนี้ผิดหวังเสียอกเสียใจครับพี่น้องครับเอาไหมครับมือนี้ถือว่าเป็นมือของเฮาครับพี่น้องสักวันต้องเป็นวันของเรา <laughs> เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับ มีมือหมานแน่มือบ่หมานแน่เนาะนะครับ ส่วนของโชคดำรงแหอวนตอนนี้ครับบั้งไฟขนาดท่อ3 นิ้วครับกำลังขวางโตทำเวลาลงมาอยู่นะครับ รอฟังเวลาอย่างเป็นทางการอีกทีนึงครับพี่น้องครับทีมงานของโชคดำรงแหอวนครับว่าสิผ่านเวลาที่เปิดได้บ่ นะครับพี่น้องครับ ถ้ารอเบิ่งครับ โชคดำรงแหอวนครับพี่น้องครับลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบั้งไฟขนาดท่อ3 นิ้วครับราคาที่305 วิไหลฮอด15 วิครับทำเวลาได้ครับ350 วินาทีครับทีมงานของโชคดำรงแหอวนนะครับสุดยอดครับพี่น้องครับอ่ะนะครับผมคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ